มาติดตามประเด็นแรกกันค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องบอกว่าการชุมนุมนะคะต่อต้านรัฐประหารในเมียนมาตอนนี้ก็ยังคงตึงเครียดอย่างหนักนะคะล่าสุดเองทาง UN ได้มีการแถลงออกมานะคะว่าผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะถูกยิงถูกฆ่าเสียชีวิตเกือบ 40 ศพค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะโดยคริสติน ชราเนอร์ บูเกเนอร์ทูตพิเศษสหประชาชาติด้านเมียนมาค่ะก็ได้มีการแถลงที่สำนักงาน UN นิวยอร์กนะคะบอกว่าวันนี้เป็นวันนองเลือดสูงสุดนับจากรัฐประหารเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์วันนี้เฉพาะวันเดียวนะคะประชาชนเสียชีวิต 38 รายและมียอดผู้เสียชีวิตเกิน 50 รายแล้วค่ะนับจากที่รัฐประหารเกิดขึ้นทั้งยังมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากนะคะโดยทูตหญิงก็กล่าวเพิ่มเติมว่าระหว่างการสนทนากับโซวินรองผู้นำกองทัพเมียนมา ทางตนเนี่ยก็เตือนแล้วว่าทหารจะต้องเผชิญมาตรการแข็งกร้าวจากบางประเทศแล้วก็จะถูกโดดเดี่ยวนะคะเพื่อตอบโต้การรัฐประหารในครั้งนี้แต่คำตอบที่ได้รับกลับไม่แยแสค่ะ คำตอบที่ได้รับจากทางเมียนมาคือชินแล้วและจะอยู่ได้เมื่อเตือนว่าพวกท่านจะถูกโดดเดี่ยวนะคำตอบที่ได้คือพวกเขาเรียนรู้ที่จะเดินต่อไปได้กับมิตรภาพกับมิตรประเทศที่ไม่มาก ทูตพิเศษ UN นะคะก็บอกว่าคณะมนตรีความมั่นคงของ UN จะเปิดการหารือสถานการณ์เมียนมาในการประชุมปิดวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนี้ค่ะขณะที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองนะคะก็เรียกร้องให้จีนแสดงบทบาทสร้างสรรค์ให้ทหารเมียนมายุติการใช้ความรุนแรง ขณะที่ผู้ร่วมเหตุการณ์นะคะในเมียนมาเองก็บอกว่าทางตำรวจและทหารเนี่ยได้มีการยิงกระสุนจริงใส่ผู้ชุมนุมทำให้มารู้สึกสะเทือนขวัญมากเป็นการสังหารหมู่ไม่มีคำบรรยายใดจะบอกเล่าสถานการณ์นี้และความรู้สึกของพวกเราได้ประโยคนี้นะคะมาจากทินซาชุนเลยีนักเคลื่อนไหวเยาวชนนะคะซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวต่างประเทศนะคะผ่านแอปพลิเคชันส่งข้อความค่ะ ไปดูกันที่เมืองมันดาเลกันบ้างคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีการปราบปรามอย่างรุนแรงมากและมีรายงานผู้เสียชีวิตมากเช่นกันนะคะ เหยื่อรายหนึ่งค่ะที่สื่อเก็บภาพได้ก่อนเสียชีวิตเป็นภาพหญิงที่นอนราบไปกับพื้นถนนพยายามที่จะหลบกระสุนนะคะพร้อมผู้ชุมนุมคนอื่นๆก็คือแองเจิลหรือว่าซาจานซินอายุ 19 ปีค่ะ
မတ်လ 4ရက် နေ့မနက် 10:00 နာရီမှာတော့ စမ်းချောင်း မြို့နယ် ကျွန်းတော်လန်းကစစ်အာဏာရှင် ဆန့်ကျင်ကြောင်း ဆန္ဒပြကြ တဲ့
ถูกยิงที่ศีรษะด้วยกระสุนจริง ส่วนองค์กร Save the Children ก็แถลงนะคะว่าในบรรดาผู้เสียชีวิต
ဆန္ဒပြတ ပိတ်ကို ရဲတွေ ကအခုလို ပစ်ခတ် ဖြိုခွဲခဲ့ပါတယ်။
เมื่อวันพุธที่ 3 มีนาคม
ကျွန်းတော်လမ်း တစ်လျှောက်တားဆီး ထားတဲ့ကာ ရံနဲ့ တန်ဆူ ကြိုးတွေကို
มีเด็กแล้วก็เยาวชนรวมอยู่ด้วย 4 รายในจำนวนนี้นะคะเป็นเด็กชายอายุ 14 ปีถูกทหารยิงเสียชีวิตขณะขับรถลาดตระเวนผ่านจากนั้นก็ยังนำร่างของเด็กขึ้นรถไปด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะที่นครย่างกุ้งค่ะมีผู้ถูกจับกุมอีก
ဒီကနေ့မှာတော့ရဲ တွေပစ်ခတ် ဖြိုခွင်း နေစဉ် ဆန္ဒပြ
300 คน มีวิดีโอเป็นภาพผู้ชุมนุมนะคะที่ถูกจับกุมถูกบังคับให้เดินต่อแถวขึ้นไปบนรถบรรทุกทหารมีตำรวจยืนเฝ้า ส่วนที่เมืองมะริดมีนักข่าวสังกัดสื่อนะคะเสียงประชาธิปไตยพม่าหรือ DVB ได้ไลฟ์ผ่านสื่อโซเชียลค่ะนาทีที่ตนถูกตำรวจบุกจับกุมถึงบ้านพัก ขณะที่ทนายความของนายเทียนนะคะก็ระบุนะคะทนายความชื่อว่าทินซาโอบอกว่าลูกความของตนและผู้สื่อข่าวท้องถิ่นอีก5คนถูกกองทัพพม่าจับกุมแล้วก็ตั้งข้อหาสร้างความตื่นกลัวนะคะในการเผยแพร่ข่าวปลอมแล้วก็สร้างความสับสนให้กับเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมค่ะหากพบว่ามีความผิดจริงจะต้องรับโทษจำคุกสูงสุด 2-3 ปี โดยทนายความยืนยันนะคะว่านายเทียนเพียงทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวรายงานอย่างตรงไปตรงมาตามเสรีภาพสื่อมวลชนไม่ได้เข้าร่วมการประท้วงเป็นการทำงานตามปกติค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ถูกนำตัวไปควบคุมไว้ที่เรือนจำนครย่างกุ้งพร้อมกับเพื่อนนักข่าวที่ถูกจับกุมด้วยค่ะ
ဒီကနေ့မှာ တော့ရဲ တွေပစ်ခတ် ဖြိုခွင်းနေစဉ် ဆန္ဒ ပြလူငယ်တွေက မပြေးတော့ဘဲ
ขณะเดียวกันนะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าที่เมืองมันทะเลนั้นเขาปราบปรามม็อบอย่างรุนแรง แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวนหลายราย แล้วหนึ่งในนั้นค่ะก็มีแองเจิลหรือว่าจานซินนะคะซึ่งเป็นสาวน้อยวัย 19 ปีเท่านั้น เธอนั้นเสียชีวิตจากการถูกยิงเข้าที่ศีรษะนะคะ ซึ่งการเสียชีวิตของจานซินนั้นก็สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ชุมนุมแล้วก็ประชาชนชาวพม่าอย่างมาก จานซินเนี่ยเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว แล้วก็เป็นเจ้าของร้านบิวตี้ซาลอนแห่งหนึ่ง เธอนั้นเป็นสาวน้อยที่มีความสามารถเยอะเลยนะคะ เธอเรียนศิลปะป้องกันตัวต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักเต้น แล้วก็เป็นนักร้องที่มีเสียงไพเราะมาพร้อมกับเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่ากันยายนปีที่แล้วเนี่ย เธอเพิ่งจะปล่อยเพลงที่ทำ MV แล้วก็ร้องเพลงเองที่มีชื่อว่าไม่มีเหตุผล ตั้งแต่เกิดการรัฐประหารขึ้นเนี่ยจานซินเขาก็เป็นหนึ่งคนที่ออกไปประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่แท้จริง แล้วก็จานซินเนี่ยเธอโพสต์ข้อความสุดท้ายบน Facebook ส่วนตัวของเธอระบุว่าเลือดของฉันกรุ๊ป A หากต้องการติดต่อสามารถติดต่อได้ทันที ฉันนั้นได้ลงชื่อบริจาคอวัยวะแล้วก็ร่างกายไว้เรียบร้อยแล้ว หากใครต้องการก็สามารถติดต่อเอาไปได้เลย ซึ่งการที่เธอออกไปประท้วงนั้นบิดาของเธอก็ไม่เคยคัดค้านแล้วก็สนับสนุนเธอมาโดยตลอดด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องสะเทือนใจประชาชนเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ มาดูทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยนายเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะก็บอกว่าสหรัฐรู้สึกตกใจอย่างยิ่งค่ะต่อการเพิ่มขึ้นของการใช้ความรุนแรงในเมียนมาโดยรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังประเมินมาตรการตอบโต้ที่เหมาะสมค่ะรวมถึงการดำเนินการใดๆที่จะเป็นการพุ่งเป้าไปยังกองทัพเมียนมาสหรัฐยังได้ส่งข้อความไปยังจีนนะคะว่าอยากเห็นการแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์ของจีนต่อกรณีเมียนมาด้วย ขณะที่สหภาพยุโรปนะคะก็บอกว่าการยิงพลเรือนที่ไม่มีอาวุธรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ทั้งนี้นะคะก็ยังมีรายงานด้วยค่ะว่ากองทัพเมียนมา
မတ်လ၄ ရက်နေ့မနက်10:00 နာရီမှာတော့ စမ်းချောင်းမြို့နယ် ကျွန်းတော်လမ်း ကစစ် အာဏာရှင်ဆန့်ကျင်ကြောင်း ဆန္ဒပြကြတဲ့
ยังได้ปราบปรามสื่อมวลชน โดยมีรายงานว่ามีผู้สื่อข่าวที่ถูกจับกุมแล้วก็ตั้งข้อหาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ဆန္ဒပြ သပိတ်ကိုရဲတွေ ကအခုလို ပစ်ခတ်ဖြို ခွဲခဲ့ပါတယ်။ ကျွန်းတော်လမ်း တစ်လျှောက် တားဆီးထားတဲ့အကာအရံတွေ ပြန် စိုးထိုးတော့
ขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานนะคะว่าที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ
ဘူဒို ဇာကား နဲ့ ရှင်းလင်း ဖယ်ရှား ခဲ့ပါတယ်။ ပစ္စည်းတချို့ကိုရဲ တွေက ယူဆောင်သွားတာ တွေ့ရပါတယ်။
UNSC มีกำหนดจะหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาในวันศุกร์นี้นะคะโดยจะเป็นการประชุมแบบปิดค่ะ เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมียนมาล่าสุดนี้นะคะยังมีขึ้นเพียง1วันหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ဒီကနေ့မှာတော့ရဲ တွေပစ်ခတ် ဖြိုခွင်း နေစဉ် ဆန္ဒပြ လူငယ်တွေကမ ပြေးတော့ဘဲ
ได้มีการหารือกันผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ဖြည်းဖြည်း နောက်ဆုတ်သွား ခဲ့ပြီး
ซึ่งที่ประชุมนะคะได้เรียกร้องเมียนมาให้หาทางออกโดยสันติวิธีค่ะ
ရဲတွေ ပြန်ဆုတ် သွားချိန် ရှေ့ပြန် တိုးလာက ဆန္ဒပြ သပိတ်ကို ပြန်လည်ပြုလုပ်နေပါ တယ်။ကျွန်တော်လမ်းသပိတ်ကိုမဖြိုခွဲခင်စမ်းချောင်း ပဒုမ္မာ လမ်းသပိတ် ကိုအရင်ဖြို ခွဲခဲ့ပြီး
คุณผู้ชมคะกลับมากันที่ประเทศไทยนะคะวันนี้สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แถลงการสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมถึงสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยมาลายาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันและสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งชาติเจิ้งจื้อเมื่อวันที่
လက်ရှိအချိန် ထိတော့တဦး မှ
3 มีนาคมนะคะเรื่องการประณามการรัฐประหารและการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมทางการเมืองในประเทศเมียนมาผู้แทนนิสิตนักศึกษาเห็นว่าการกระทำของพลเอกอาวุโสมินอ่องลายและกองทัพเมียนมา แม้ได้อ้างอำนาจตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการรัฐประหารแต่การกระทำดังกล่าวนะคะเป็นการรัฐประหารตามรัฐธรรมนูญที่ไม่ชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญค่ะ การกระทำทั้งหมดนี้ขัดต่อเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมอันเป็นหลักการสากล
ပြီးတော့ interview လေးမေးကြည့်ဖို့ကြိုးစား ပါမယ်ခင်ဗျ
ผู้แทนนิสิตนักศึกษาจึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะคือขอให้กองทัพเมียนมาปล่อยตัวองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐประธานาธิบดีวินมินและประชาชนที่ถูกควบคุมตัวไว้ทั้งหมดโดยไม่มีเงื่อนไข
ဇို မီတိုင်းသားဖြစ်တယ်ဒီနေ့ အခြေအနေ လေးလည်း ပြောပြပေးပါ
2นะคะขอให้กองทัพยุติการปราบปรามผู้ที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารด้วยความรุนแรงและยุติการปิดกั้นการสื่อสารของประชาชนชาวเมียนมาค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ ဘယ်နှ ချိန်လောက်ပြ
ข้อ 3 นะคะเรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศและรัฐทั่วโลกมีมาตรการตอบโต้กรณีการรัฐประหารในเมียนมาและกดดันกองทัพเมียนมาเพื่อให้กลับมาสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
ကိုစောင်းကား တို့မနက် ကဘယ်နေရာလောက် ပါသွားလဲ အရင်နေ့ ရော ပါသွား တာရှိလား
ซึ่งผู้แทนนิสิตนักศึกษานะคะได้สนับสนุนการชุมนุมอย่างสงบของประชาชนชาวเมียนมาอีกทั้งเห็นว่าการรัฐประหารไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหาทางการเมืองในระบอบการปกครองตามหลักการประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม ดังนั้นนะคะสภานิสิตนักศึกษาคาดหวังว่าสถานการณ์ฉุกเฉินในเมียนมาจะสิ้นสุดลงและรัฐบาลพลเรือนจะได้คืนสู่อำนาจโดยเร็วค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะในประเด็นการชุมนุมนะคะประท้วงเกี่ยวกับเรื่องของรัฐประหารในเมียนมานะคะยังคงตึงเครียด
ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงอยู่เหมือนกันนะเราก็เกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็นำมารายงานท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube มติชนทีวีครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube มติชนทีวีเป็นของทุกคนครับ